สวัสดีครับ เดี๋ยวเรามา test เจ้าตัว spinner ที่คิดว่าเร็วที่สุด มีคนถามมาหลายคนเหมือนกันตัวไหนแรงที่สุด ผมก็เลยแนะนำตัวนี้มาก็คือเจ้าตัว Ram Rainbow ยู เอฟ โอ สีรุ้งไทเทเนียมนะครับ เดี๋ยวดูงานใกล้ๆ สวยไหมโอ้วับแวววับ เดี๋ยวหมุนกันเลยว่ามันนานกี่นาที หนึ่ง สอง สาม เดี๋ยวขอไปฉี่แป๊บนึงนะครับ โอ้ยกลับมาแล้วครับ กี่นาทีแล้วเอ่ยหนึ่งนาที ผมอยากจะ
เขาเรียกสีรุ้งพวงมาลัยวัด ร้อยสามสิบเอง
ใครบอก
ร้านอะ
นี่สวยอะไรนะ
โอ๊ย งานนี้สวยจังเลย
ไหนอะ งงเออ คือเอามาขายแบบกลัวไม่ถูกใจกันนะ ก็เลยแบบ
งั้นก็ส่งไปให้ในกลุ่มดูก่อนดิ
คือแบบในกลุ่มก็มีอยู่ห้าสิบหกสิบคน
โง่จริง
เขาก็มีกันแล้ว รอนานเกิน ผู้สนับสนุนคลิปนี้ครับ Dust Mill ขอแห้งครับกินน้ำก่อน สองนาทีกว่าแล้ว
ฝากบอกคนที่ซื้อมาฝากด้วยละกัน
ตัวนี้ของ เหลือตัวสุดท้ายแล้วนะ มีคนเหมาไปสองตัวเมื่อวานคนละตัวเอามาแค่สามตัวเอง ไม่คิดว่ามันจะหมุนนาน ใครจะเอาก็โอนเงินมาเลยครับพรุ่งนี้ไปเอาของให้
นี่แล้วกันเนี้ย
อันนี้สวยดีก้ามปูสีรุ้ง
วิธีนี้ไม่ work หรอกนะครับ วิธีอะไร
อืมก็โอเคอยู่
วิธีอะไรไม่รู้เรื่องเลย
เอามาเขาจะก๊อปให้น้องออมสิน
แป๊บหนึ่ง
พูดไม่ดีกับใคร
เฮ้ยถ้าเป็นก้ามปูไทเทเนียมสีรุ้งชอบป่ะใครใครชอบทักมานะเดี๋ยวให้ดูรูปชัด
คนอื่นเขาไปขอโทษเนี่ย
ๆนี่นี่
เขาไม่หายงอนหรอกนะครับ
เออ
ก็บอกแล้วไง
ขายน่าจะเร็วพอๆกันละมั้งถ้าสีรุ้งอ่ะ
ไปเลยนี่ไปตั้งใจทำงานมุ่งมั่นมุ่งมั่น
สามนาทีกว่าแล้วนะครับ
อิงจะไปช้อปปิ้งกับเพื่อน
สวยดีแต่ชอบก้ามปูเมื่อกี้มากกว่า
จะไปช้อปปิ้งเลยก็ได้
เองก๊อปรูปมาได้ดูแคตตาล็อกเราที่ร้าน
อยากจะบอกว่าพ่อระงับบัตรเครดิตแกทุกใบก็เท่านั้น
พ่อ ทำไมอะคะ
ตอนนี้ speed มันเริ่มลดลงแล้วนะ ตามเวลาวันการเวลาที่มันผ่านไปสามนาที
นี่พ่อกำลังเบี่ยงเบน
ผมอยากจะรู้จังว่าเวลาเล่นใครจะให้มันค้างอยู่บนมือตั้งสามนาทีสี่นาทีผมว่าเดี๋ยวเขาก็หยุดเขาก็เปลี่ยนท่า แต่แต่ละคนเขาก็หาอยากหานานๆกันผมก็ไม่เข้าใจผมเล่นนะ ผมเล่นแป๊บเดียวเดี๋ยวผมก็หยุดนิ้วแล้วก็หมุนใหม่ คือการหมุนมันได้อารมณ์ดีกว่าการปล่อยให้มันนานอ่ะ เนี่ยผมเล่นเดี๋ยวผมก็หยุดเล่นอะไรก็เดี๋ยวก็หยุดค้างไว้เดี๋ยวก็หยุดแล้วก็ดีดใหม่อย่างเงี้ย อย่างเนี้ย ผมไม่ได้ปล่อยให้มันค้างนานอย่างนี้
แน่นอนค่ะ
สี่นาทีห้านาทีเนาะ
แฟนอิงเป็นถึงหมอเลยนะคะพ่อ
เดี๋ยวใครจะค้างนานอยู่ตรงนี้สมาธิผมไม่นานขนาดนั้นผมก็ไม่เข้าใจแต่ก็ตามใจลูกค้าลูกค้าอยากดูว่ามันนานหรือเปล่า
แล้วรินก็สืบมาได้ว่า
ตอนนี้มันจะหยุดแล้วนะมันไปสี่นาทีจะสี่นาทีครึ่งแล้วนะ
เป็นตระกูลข้าหลวงเก่า
เออไปสี่นาทีครึ่งแล้วอ่ะเดี๋ยวถ้ามันหยุดสนิทผมจะหยุดนะดูว่ามันสุดๆแล้วกี่นาที
แต่ว่า
จะถึงห้านาทีหรือเปล่า
พ่อ
แต่บอกไว้ก่อนนะใครจะเอาก็รีบนะเพราะว่าพรุ่งนี้ผมไปเอาของแล้ว คงเอามาเยอะไม่ได้ถ้าลูกค้าไม่สั่งกันเยอะๆประชาสัมพันธ์ให้ด้วยนะ
ใจดีที่สุด
พ่อค้าต้องนั่งรถลงเรือไปเอากว่าจะถึง
พ่อยกเลิกระงับ
เฮ้ยมันจะห้านาทีแล้วอ่ะ เดี๋ยวนะหยุดสนิทแล้วกดเลยนะ ใกล้แล้วใกล้แล้ว ใกล้แล้ว ใกล้แล้วหยุดยังห้านาทีกว่า เราบวกที่ว่าผมกดไม่ทันไปเราเกือบสิบวิเมื่อกี้ เอาเอาแค่นี้แล้วหยุดแล้ว ดูเต็มเต็มตา ห้านาทีสิบสามวิ แล้วแต่ช่วงการหมุนนะบางทีมันอาจจะ